กรอบมาก สด สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาแกะกล่องนะคะพอดีว่า ดูคลิปของพ่อน้องอิมอิมนะคะ เขาทำสวนมะม่วง ก็เลยแบบอยากทานเพราะว่าแต่ละลูกโตๆทั้งนั้นนะคะ ก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็ส่งมาให้แล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาแกะกล่องดูกันค่ะว่าจะน่าทานขนาดไหนนะคะ จากช่องพ่อน้องอิมอิมนะคะ มะม่วงที่สั่งก็จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้แล้วก็มะม่วงมันนะคะ โอ้โห แพ็คมาให้อย่างดีเลยค่ะ ต้องลองแกะดูนะคะ โอ้โหนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย ใหญ่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ สั่งมานี่มะม่วงเป็นมะม่วงสุก จำนวน3กิโลนะคะ มองเห็นแล้วก็น้ำลายไหลด้วยเลยใช่ไหมคะ ดูค่ะ อันนี้เป็นมะม่วงสุกนะคะ เยอะเหมือนกันนะคะ3กิโลก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 8 ลูกนะคะ3กิโลก็ตก เกือบ2ลูกครึ่งนะคะ ต่อ1กิโล ลูกใหญ่มากนะคะ นี่ก็จะเป็นมะม่วงมัน มะม่วงนะมันก็ ลูกใหญ่มากนะคะ3กิโลเหมือนกันนะคะ โอ้เยอะเลย เดี๋ยวถ้าพ่อน้องอิมอิมดูอยู่ก็ ต้องแนะนำด้วยนะคะว่าทานได้หรือยังคือมะม่วงสุกนะคะ แต่พรุ่งนี้จะเอาไปทำบุญที่วัด แตนแตนหมดแล้วค่ะ ก็ตกแล้วเฉลี่ยประมาณ3ลูก2ลูก2ลูก มะม่วงดิบก็3ลูกมะม่วงสุกก็2ลูกกว่าๆนะคะ1กิโล ขอบคุณพ่อน้องอิมบีมากเลยค่ะ ใครสนใจก็สั่งได้นะคะ ส่งมาเมื่อ วันก่อนนะคะ มะม่วงสุกรู้สึกว่าจะยังแข็งๆอยู่นะคะ แต่วันนี้ทนไม่ไหวแล้วค่ะ มะม่วงมันเดี๋ยวต้องไปจัดการแล้วนะคะ กรอบมาก สด แล้วก็ที่สำคัญคือจะไม่จืด จะแบบ รสชาติแบบเปรี้ยวนิดๆ จิ้มกับพริกเกลือนะคะ โอ้โห ขอบคุณนะคะ พ่อน้องอิมอิม นะคะ ทุกคนถ้าสนใจก็ สั่งได้เลยนะคะ ส่งตรงถึงบ้านยังสดยังใหม่เหมือน ทานจากต้นเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คงระดาคงขอไปจัดการกับมะม่วง มันจานนี้ก่อนนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์นะคะ เพื่อที่เราจะได้พัฒนาคลิปให้ดีๆ ยิ่งขึ้นต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะทานเผื่อนะคะทุกคน